ความเรียบง่ายที่ลงตัว น้อยแต่มาก ที่นี่เราเชื่อว่าความงดงามอยู่ในความเรียบง่าย ทุกตารางนิ้วถูกออกแบบมาเพื่อสร้างบรรยากาศที่สงบ อบอุ่น และมีสไตล์ ความเรียบง่ายของที่นี่ทำให้ทุกอย่างโดดเด่น โดยเฉพาะความรักของคู่บ่าวสาว ความสุขของครอบครัว และรอยยิ้มของแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ช่วงเวลานี้เป็นของทุกคนจริงๆ ไม่ว่าคุณกำลังมองหาอะไร ความสวยหรูมีสไตล์ของที่นี่ จะคงอยู่ตลอดไป การออกแบบที่เรียบง่าย แต่มอบความรู้สึกที่ไร้กาลเวลา ทำให้ทุกอย่างมีความหมายยิ่งขึ้น ที่นี่ คุณสามารถสร้างความทรงจำที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณเอง ผ่านการออกแบบที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย เพราะทุกช่วงเวลาคือความงามที่แท้จริง Ratchapruek Hall & Workspace พื้นที่แห่งการฉลองความสุขในวันพิเศษของทุกคู่บ่าวสาว สวยหรู อยู่ในงบ ครบจบจริง